บรรยากาตอนเชนะ้าแล้วนั่งเฮียน,นยางไปหงเฮียนหอดตัวหอดเวลาที่จะไปเฮียนเป็นหนุเฮียนเนะาะมัธยมเข้าเมืองน้ามอเนาะแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ยางไปหงเฮียนด้วยกันเนาะอันนี้เป็นปนั่งเฮียนอันนี้นะถือว่าเป็นหนุเฮียนมัธยมสมบูรณ์เนะมืองน้ามอเดี๋ยวจะได้เข้าไปเบื้องภายในหงเฮียนว่าเป็นอะไรภายในหงเฮียน

อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเนะเข้ามาภายในห้องอันนี้ก็เป็นห้องห้องม .3 เนาะคือว่าบ่ฮอดโมงเนาะบ่ฮอดเวลาที่จะขึ้นห้องเือนักเรียนทีว่ามายงบ่ลายเนาะคือว่ามาบ่ครบคือเยเห็นต๊ว่างเพราะว่าเวลานี้ยังบ่บ่ฮอดเวลาเนาะนักเรียนห้องม .3 เนาะ แต่ละห้องแต่ละห้องคือว่าใส่ครัวยังว่างๆอยูน่นะน้ำเฮียนมายัางยังบกบอันนี้เป็นห้องมอซองนะมีอาจารย์ขึ้นขึ้นซ่อนนะ อันนี้เป็นห้องมาซองเนาะอันนี้ตัวอาจารย์กำลังขึ้นห้องสิบซอนแต่ตัวมีนังเฮียนไล่เนาะเต็มห้องเลยือวภายในโรงเรียนนี้มีหานขาเนอะอาจจะมีหานคาใายอ,อาหารการกินเนาะบ่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆจะมีอยู่ทางด้านนี้เนาะเป็น อาหารคาสำหรับน้องนักเรียนเวลาพักผ่อนออกมาซื้ออาหารการกินเป็นคาน้อนๆนะอยู่ภายในห้องเรียนห้อหงเรียนมอโซโอเมืองนาโมนะมี đến nay thưa bà họ mà hoang nhà nó mì biển hoang mò chệt nè chệt nương son ờ, hoang nhà nó chạy khoan khang à chạy mặt trời cát à chạy tà tiếc nó bà nhà này chẳng biết biết nó, nói, khăn khăn nó. Bà, này, mít mít nó. mì ăn kinh mà

เราทำเงได้สักเจ็ดสิบการันตุนกาวได้ามสิมวนี้เราพออ้คาดมเคาดไมเรายู่ันสองพันสิ้าเยแม่ผู้ช้านนั่งใส่เจ็ิีได้สิบสามสิบน้องนี้นี่แม่ Như thường <laughs> xa chẳng hạn, mà họ có lợn lợn, làm sao là được những vấn đề Chủ lịch tập tạp làm sao để họ có thể làm sức sắc, làm sao để họ có thể ประมาณมองา้มันเด็กเป็นนักเรียนห้อง66 <c oughs> อรก็วมาสมักอนหรอว่าเทยาาวิชาประวั <c oughs> ติศาสตร์ห้องมห6 อันนี้ก็ถือว่าเป็นซันมหกอีกห้องหนึ่งนั่งเห็นห้องมกนั่งเห็นดีเด่นนะมายืนอยู่นอกนั่งเห็นดีเด่นแต่มายืนอยู่นอก

cái bài đi bài đi nó hiền mùa ha không thập xuống ha thập sam mùa thập 3. <coughs> ເ52ອາຈານບໍ to, ່ຂຶ Ken ້ນເນາະອາຈານ1 7 นั่งเห็นห้องมสี่นะนั่งเห็นห้องมสี่มสี่ทับสี่มสี่มีสีหนะสส่ห้องว่ามสี่มีสี่ห้อง อาทโมซีทับซ ok ้ำโมซรทับซ้ำอันนี้เป็นสันโมซีถับซองสี่ซองสี่ทับซอง

<c oughs> อันนี้เป็นซีซีทับหนึ่งเนาะมาซีหนึ่งแต่ว่าอันนี้อันนี้มีอาจารย์ขึ้นซ้อนเนาะมีอาจารย์ขึ้นซ้อนนะห้องมาซีทับหนึ่ง ก๋วยมสามทับซีเป็นหันคาเอาหันคานี้ตามแต่เข้ามาในถัวให้มีซ้ำหันเนาะหันค้าใครอาห้ารการกินตัวการเข้ามาเนาะ เที่ยวชมเมืองนาหมอแล้วก็เข้ามาเที่ยวชมเบิงบรรยากาศภายในโรงเรียนมอนาหมนี่ถือว่าก็จบแล้วเนะ